ไปไหนครับดมด้วยได้ไหมจาก King Cross มาสู่เรื่องชายครับถึงประสบการณ่เรการกับอีกฝั่งนึ่หน่อยเป็ที่ไหนบ้างก็เต็มที่เหมือนเดิมจริงๆต้องบอกว่าเต็มที่เหมือนเดิมในในรูปแบบที่มันต่างออกไปเพราะว่าตอนตอนคิ n g อ r o s เดอะซีรีส์มันเป็นอะไรที่แบบโอเอาแค่ภาพ teaser เนี่ยก็คนละเรื่องแหละผมว่าคงเป็นอีกรสชาตินึงที่ที่คงไม่ได้เห็นอย่างแรกเอาคาแรคเตอร์ของโป้ก่อนผมว่าเรื่องอื่นไม่เคยเห็นโป้เนี่ย เหมือนกันของผมเองก็คงไม่ได้เห็นผมนีเลืองอื่นมันไกลจากคินคอสมากมากพอสมควรนะครับกับเรื่องของคาแรคเตอร์นี้แต่ความสุขแล้วก็ความเซอร์ไพรส์คนความที่ว่าทุกคนจะแฮปปี้กับการได้ดูมันผมเชื่อว่าจะมีไม่แพ้คินคอสเลยครับผมว่าทุกอย่างโตขึ้นทั้งเบียนคาวมาไอโปพี่ปอนหรือทีมทั้งหมดทุกคนโตขึ้นจนกระทั่ง เดินทางจากกินพอ o ต์เด็ e ซีรีส์มาแมนสวงแล้วมาซีรีส์ชายเนี่ย hmm. ม,มันก็เกิดการตั้งคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยสิ่งไหนหรือยุคไหนหรืออะไรที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยได้เฉยชายในแบบผู้ชายมากที่สุดเราก็ต้องมองย้อนกลับไปในช่วงยุค1969มันคือช่วงที่แบบ ความอิสระเสรีมันเริ่มเข้ามาเพลงเข้ามาสีสันเข้ามาการยอมรับในสิ่งต,งต่างเริ่มเข้ามามากขึ้นมันเลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าผู้ชายอ่ะชายชอช้างสายอายอยักษ์หรือว่าชายที่แปลว่าเป่งปลั่งเนี่ยมันคือการที่บอกว่าในเรื่องนี้มันมีผู้ชายที่ถูกจํากัดว่าผู้ชายคนเป็นแบบนั้นแบบนี้ <c oughs> แต่ว่าพอเทิร์นเป็นภาษาอังกฤษปั๊บแล้วผู้ชายละ่ะ เขาเขาสามารถชายในแบบของเตงแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้กำลังบอกสิ่งนั้นอยู่มันก็เลยเป็นรสชาติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นว่าในวันหนึ่งที่อปโปโตขึ้นเป็นแบบเป็นแบบไหนก็เป็นแบบดรินเงี้ยหรือพี่ไมโตขึ้นในมุมต่างเขาก็ก็เป็นแบบพี่ไมยที่รักดนตรีคือแล้วถ้าถ้าจะใช้คําว่าชายเนี่ยคือเราเบ่งบานออกใช่ไหมครับมันคงเปรียบเทียบเหมือนดอกไม้หรือต้นไม้หลากหลายแบบที่มารวมกันเป็น เป็นสวนหรือป่าอันหนึ่งในเรื่องนี้<ม>ที่ทําให้ทุกคนเข้ามาอยู่แล้วอบอุ่นใจเข้ามาอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าค้นหาหรือเข้ามาอยู่แล้วโอ้โหมันน่าแบบจักจีจังอะไรอย่างเงี้ยพราเรื่องนี้มีให้ครบมีให้ครบแล้วที่สําคัญเรื่องของความลับมันคือสิ่งที่หลีดเรื่องนี้ใช่เ <ๆ S 2> พราะว่าจริงๆไม่ว่าจะยุคไหนอะความลับมันเกิดขึ้นเสมอแต่อยู่ที่ว่า<ม>สังคมนั้นน่ะในยุคนั้นจะมองมันยังไงซึ่งจริงๆถ้าบอกว่าประเทศไทย ยุคไหนน่าสนใจแล้ว1969นนกกเป็นอีกหนึ่งยุคที่น่าสนใจเพราะทั่วโลกจะได้เห็นประเทศไทยในความมันว่าเฮ้ยจริงๆคนไทยมันเขาอ่ะเขาเป็นเมืองที่บันเทิงรักสนุกแล้วมีหลา,า,า,หากหลายวัฒนธรรมอ่ะหมั้งแต่ยุคนั้นแล้วแล้วจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าคือมันมีการยอมรับในเรื่องของสิทธิเสรีภาพทางด้านทางเรื่องเพศอย่างเงี้ยซึ่งประเทศไทยก็ เป็นหนึ่งในประเทศที่แบบยอมรับและมีการจดการจดทะเบียนอย่างอย่างเป็นพับบิกแล้วซึ่งสิ่งนี้มันเป็นการบอกว่าเฮ้ยเรามีเขาเจอที่มันหลากหลายมากเรามันสวยงามมากมันเจ๋งมากตั้งแต่ยุคนั้นแล้วอะ่ะแล้วผู้คนเนะ่ยเขาจะมอ,มองเมืองไทยเปลี่ยนไปเขาจะคือไม่ได้เป็นแค่อาหารหรือเรื่องท่องเที่ยวละมันเป็นเรื่องของผู้คน e n เ r g y พลังงานต่างๆความสวยงามทุกสิ่งเลยแม้กระทั่งแบบ ตัวคนไทยได้กันเองอะว่าเดินทางไปเมืองไหนพวกเราก็สามารถเอนจอยได้ในทุกๆแบบเราฟังลาตินเราฟังเพลงป๊อปเราฟังเพลงร็อกเราฟังเพลงแบบแบบอินเดียหรือเราฟังเราฟังได้หลายแบบอะแล้วเราก็สามารถเลนเข้าไปได้กับทุกที่เพราะว่าอันนี้มันคือสเสน่ห์ของความเป็นไทยที่พวกเราพยายามจะบอกผ่านซีรีส์เรื่องชายใช่ผมเห็นด้วยกับผูมากเพราะเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นจริงคือสเสน่ห์ของคนไทยจริงแล้ว หลายคนถามว่าซอฟต์พาวเวอร์เราสนับสนุนอะไรยังไงเป็นช่วงนั้นมันไหนมันไม่จะเห็นอาหารไทยไม่จะเห็นอะไรไหมยิงความเป็นไทยที่แท้สําหรับผมนะมันคือคนไทยคือเป็นชาติที่เปิดรับแล้วก็เบลนกับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแล้วแบบกลายเป็นตัวตนเราที่มันมีเสน่ห์ทุกันนี้ช่วงนั้นในไอ้หกเก้าที่บอกมันเป็นช่วงที่เมืองไทยเปิดรับความเป็นฝรั่งความเป็นจีนความเป็นทุกอย่างเข้ามาความเป็นอินเดียความเป็นทุกอย่างเข้ามาแล้วเบลนซึ่งจะเห็นตามคาแรคเตอร์ต่างๆฮิปปี้ เอ่ยศาสราจารย์เอ่ย<ม>อะไรเอ่ย<ม>และก็เห็นตามผ่านพอยต์ออฟบิวของแต,ตแ่แต่ละตัวละครซึ่งซึ่งผมว่ามีความน่าสนใจม,มไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอย่างเดียวแต่เรายังมีเรื่องของความเป็นมนุษย์คือผมว่าคีหนึ่งในความเป็นบิยอนิราว์คือเวลา,าเราดูหนังหรือซีรีส์ของบียอนิคารผมว่าน่าเราน่าจะได้กลับไปแลวได้อะไรบางอย่างที่มันคําเฉยๆคือได้ข้อคิดแตะตรงนั้นแหละที่ทําให้เรารู้สึกยังรู้สึกกับมันอยู่แบบคินคอถึงทุกวันนี้เป็นต้นหลครับ คือจริงๆเสน่ห์ของเบียนคาวอ่ะมันมันอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยอบอกว่าม,มันมันมีทั้งความจริงจังมันมีทั้งความขี้เล่นมันมีทั้งความน่ารักสดใสแล้วก็ดุมันและที่สำคัญคือกุนตนีนอันนี้คือคาแรคเตอร์ของเบียนคราวอย่างชัดเจนอ่านิยามความเป็นไทยที่เล่าผ่านเบียนคราวว่า,วามันคือการปรับตัวที่นอบน้อมซึ่งอันนี้บอกว่ามันคือความเป็นไทยที่ชัดเจนคือเราได้เข้าใจทุกอย่างและเราก็นอบน้อมกับทุกสิ่ง <c oughs> ใช่เลยก็สนุกสนานมากเพราะว่าเอาแค่เขาคร่าวๆก่อนอย่างนักแสดงหลักก็โปพี่ไม้ไรเงี้ยหรือนักแสดงอื่นๆที่คนได้เห็นกันก็คาดเดากันแล้วกันนะคือแต่ละคนจะมีคาแรคเตอร์ส่วนตัวที่ต่างกันพี่ไม้ก็จะเป็นคนที่ขี้เล่นนุ่มนวลเราก็แบบเฮฮาได้กับทุกที่คืออย่างคือคืออย่างโปก็แบบบ้าบ้าบบกลัวๆอะไรเงี้ยคือแล้วอย่างหลายๆคนนะที่ยังยังอุกยังบอกไม่ได้ มันเขาก็จะมีคาแรคเตอร์ส่วนตัวที่คิดว่าพอไปครับแล้วเขาจะบอกว่าแบบว t อา i w ยว r อา h a ยคือในความหลากหลายที่แบบมันเราเรามีบุคลิกภาพที่ต่างกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะสนุกสนานและยิ่งกับความเป็นชายด้วยเพราะว่ามันก็มีแต่ผู้ชายเนาะาความเป็นชายเขาบวกกับความเป็นไทยที่มาจากความเป็นไทยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพูดถึงที่ไปโปรโมทจริงๆผมว่าทั้งทีมตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก มีความสุขกับการได้ไปเอาความเป็นไทยนอกจาก mm hmm. ที่เราคุยกันแล้วว่าคือการเปิดรับและเบรนทุกอย่างเข้ามาเป็นตัวเราแล้วเผยแร่ไปแต่ว่าอาหารวัฒนธรรมกิน mm hmm. มันก็คือคาแรคเตอร์ hmm. ที่ชัดเจนเหมือนกันก็ mm hmm. รอบนี้ไปเมริกาคือเจอเรื่องพวกนั้นอาหารผมผมเคยแลกเปลี่ยนให้เมริกาผมยัง mm hmm. จำวัฒนธรรมคนไทยโลคอลที่อยู่เมริกาได้ผมยังติดต่อทูกวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปตรงนั้นอีกครั้ง mm hmm. และได้ไปเจอเขาได้ไปเอนจอยกับความเป็นไทยในต่างแดนที่อบอุ่น ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมผมเคยผมเคยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่นิวยอร์กแล้วก็ไม่ไม,ไม่ไม่กลับมาที่เมืองไทยอีกมันก็บังเอิญเจอแบบโควิดอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาทีนั้นวันนี้ก็มีโอกาสที่โปจะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งโปรเชื่อว่าทั้งโปรแล้วก็ทีมอ่ะก็เรามีความสุขมากเราเราไปให้นั่นในมุมที่เราโตขึ้นที่เราเข้าใจโลกมากขึ้นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวว่าที่ไทยเขาแบบไม่เปิดรับ หรือว่าหรือว่าทําให้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างยากเนี่ยพอณนะ<ม>วันนี้ที่โตขึ้นแล้วโปก,ก็โตขึ้นมากจากตั้งแต่เล่นคลินพอส์มาจนถึงแมนูงจนถึงเรื่องนี้มันทําให้พอได้เข้าไปเป็นโนคอรมันเข้าใจโลกมากขึ้นได้เข้าใจความเป็นไทยมากขึ้น<ม>วันนี้กลับไปนี้วันที่โตขึ้นมีมุมมองที่กว้างมากขึ้นเราก็จะเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วความเป็นไทยของเราต่อให้อยู่ที่ไหนมันก็สวยงามได้ที่แล้วเราก็ยังรักเมืองไทยอยู่ เหมือนเดิมคือไม่ได้แปลว่าที่ไหนดีกว่าที่ไหนแต่เราต้องรู้ว่าเรามาจากที่ไหนเราโตมาจากที่ไหนก็คิดว่าครับ We shine Light t h ครับมีคำว่าโตเยอะแต่ว่าหน้าผมยังเด็กอยู่นะใช่ใช่ฮะใช่ฮะหน้าโตยังหน้าเด็กอยู่นะหน้าผมก็เด็กอยู่ยังไม่แก่นะผมก็รู้สึกว่าพอขึ้นเลขสามผมว่าโอ้โหโอ้โหผลิตภัณฑ์ต่างๆมันก็ต้องมันก็ต้องช่วยล้างกันไว้หน่อยมันก็ใช่ย ใช่มันมันชายเป็นแบบในแบบของเรา,เราใช่นในแบบของเรา,เน,รานี่ครับตามโลโกโล้ we love ก็คือเรารักในแบบของเรา we fight เราสู้ในแบบของเราแล้วก็ we shine นนนะนในแบบของพวกเรางานเะดียวกันแล้วคนร้องอะไรดีไหมคะคนร้องอ๋อตั้งตารอเขาโปก็ตั้งตารอเหมือนกันตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วซึ่งนมะันก็มีหลายเพลงในชายที่โป้ชอบอะไรเงี้ยก็รอดูกัน อันนี้คือแค่เป็นในจินตนาการของโปในี่ค่ะตอนนี้คือพัดพี่ออกูหอไห่ถว่าเ็นจินตนาการก็ต้องรอดูเพราะโปก็จินตนาการขึ้นมา<อ> <laughs> ส่วนที่มาเห็นคนเยอะก็ยังอยากนนสาัส่สั่สต่อคอนเสิร์ตน,นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วมันคือสิ่งที่อยากให้แฟนๆหรือคนรู้จักเราได้รู้ว่าจริงๆเราชอบแบบไหน มันเป็นพอยต์ออกมาจากตัวเราแต่ว่าคอนเสิร์ตท,ที่แท้จริงในมุมมองของผมนี่ผมเสพมาตลอดเวลาถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าอยากทำให้คน Enjoy Experi e n c e ที่ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วก็ทำให้วันวันนั้นนะ่ะผ่านไป3ปี 5, 5, 5ปี10ปีมันคือวันที่เป็นความทรงจำของคนที่มาดูคอนเสิร์ตของผมดังนั้นคอนเสิร์ตอดื่นไม่ว่าจะปีหน้าหรือปีไหนผมก็ยังอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนจำโมเมนต์เหล่านั้นได้ ไม่น่าเชื่อว่าคอนเสิร์ตพี่ไม้ครบรอบ1ปีแล้ว1ปีแล้วมันมันเร็วมากเลยเนาะก็เร็วเร็วเร็วมากวเรว่าความหล่อพว่ร็วเม็ลเร็วเรยวเ่็วเร็เร็วเรนวเร็ม่ร็อเร็วเรงวเร็วเร็่เอ็วเร็วเร็งเร็วเร็วตงโวเร็วเร็วเร็วเ็วร็วเร็วเวเร็วก็เริวเร็วเรวเร็วเวเร็วเร็วเต็วเ็วเร็วเร็ว่ร็วเรแวเวเร็วเว็เรร คือพี่นกพี่นกที่บอกว่าโหเรื่องเรื่องนี้ยากพวกเราก็รู้สึกยากไม่แพ้กันอก็สนุกมากๆจริงๆคือบทมันแบบว่าคิดว่านี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่ที่บทดีสุดตั้งแต่โปเคยอ่านมาคือโปรอาจจะยังเด็กนะมันแบบจะลงเด็กหรือโตยังเด็กอยู่แบบได้ดูบทมันน้อยแต่ว่าเรื่องนี้รับรองว่าทุกคนจะสนุกไปพร้อมกับเราแล้วก็เชื่อว่าทุกคนติดแฮชแท็กว่าชายแบงแซบมันมีความแซบ ความแรกอยู่ในนั้นจริงๆใช่ใช่คืออยากพูดเยอะๆนะแต่กลัววไปแตะเส้นสปอยจะเป็นข้ามไปอ่ะใช่ผมจะเกรงวพิเศษวันนี้ไม่สอ่าวงานที่จะได้เห็นแบบไม่สปอยอ่าแบบไม่สปอยก็ที่เห็นชันๆเลยคือเรื่องชายใดๆก็ตามนึกถึงชายนึกถึงช่อง7 HD แล้วก็ VTV ได้ติดตามกันและที่สำคัญคืนนี้สิ่งที่อยากฝากทุกคนไว้ดูเทเลอร์แล้วแคปเมมเมนต์ที่คุณชอบหลายๆโมเมนต์ก็ได้ แล้วก็แชร์กันลงไปในโซเชียลมีเดียแชร์กันเยอะๆเพราะว่า we are back กับการที่พวกเราอย่างเต็มที่พวกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ทำผลงานนี้ขึ้นมาเชื่อว่าทุกคนจะเอ j นจอยไปพร้อมกับเราก็มีผลงานชายของโบนะครับของพี่มายก็มีเ่องานชายครับชายเพราะว่าชายจากเจ็ g แลวก็ริ่มสมองเริ่มงงเดือน2เดือน3 4มหเดือนที่ผ่านสมองเริ่มงงเดนถายชาย5วันสักพักไปโปชายเริ่มงงอั้ที่สัมคันก็ ตีใหญ่เลิกดาวโจนก็ต,ติดตามครับในปีนี้แน่นอนแล้วก็ชาย2ส,งสิงหาได้ดูกันแน่ๆแล้วก็ติดตามกันนะฮะโอเคขอบคุณมาก